อานนท์ ถ้าเจ้าเพิ่งเข้าไปหาภิกขุคิริมานนท์แล้วกล่าวสัญญาสิบประการแก่เจ้า ข้อที่อาพาธเจ็บไข้ของภิกขุคิริมานนท์ จะเพิ่งสงบระงับไป เพราะได้ฟังสัญญาสิบประการนั้นเป็นฐานะที่จะมีได้ สัญญาสิบประการเป็นอย่างใด คืออนิจจสัญญา อนัตตสัญญา อสุภสัญญา อทินวสัญญา ปหานสัญญา วิราคะสัญญา นิโรธสัญญา สัพพะโลเกอนะภิรตสัญญา สัพพะสังขาเรสุ อนิจจสัญญา อานาปานสติ อานนท์ ก็อนิจจสัญญาเป็นอย่างไร อานนท์ ภิกขุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่โคนไม้ ห่มไม้ หรือสู่เฮือนว่าง ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า รูปบ่เที่ยง เวทนาบ่เที่ยง สัญญาบ่เที่ยง สังขารทั้งหลายบ่เที่ยง วิญญาณบ่เที่ยง ย่อมเป็นผู้พิจารณาเห็นโดยความเป็นของบ่เที่ยงในอุปาทานขันธ์ห้า เหล่านี้ ด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์ นี้เฮาเรียกว่า อนิจจสัญญา อานนท์ ก็อนัตตสัญญาเป็นอย่างไร อานนท์ ภิกขุในกรณีนี้ ไปสู่ป่าสู่โคนไม้ห่มไม้ หรือสู่เฮือนว่าง ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า จักขุเป็นอนัตตา รูปเป็นอนัตตา หูเป็นอนัตตา เสียงเป็นอนัตตา ดังเป็นอนัตตา กลิ่นเป็นอนัตตา ลิ้นเป็นอนัตตา รสเป็นอนัตตา กายเป็นอนัตตา โผฏฐัพพะเป็นอนัตตา ใจเป็นอนัตตา ธรรมเป็นอนัตตา ย่อมพิจารณาเห็นโดยความเป็นอนัตตา ในอายตนะทั้งหลาย ทั้งภายในและภายนอก หกประการเหล่านี้ ด้วยอาการอย่างนี้ อาการนี้เรียกว่าอนัตตสัญญา อานนท์ ก็อสุภสัญญาเป็นอย่างใด อานนท์ ภิกขุในกรณีนี้ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายนี้ เบื้องเทิงแต่พื้นเท้าขึ้นไป เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงมา มีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ เต็มด้วยของบ่สะอาด มีประการต่างๆว่า ในกายนี้มีผม ขน เล็บ แข้ว หนัง เนื้อ ซีน เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ม้าม เนื้อ หัวใจ ตับ พังผืด ไต ปอด ไส้ใหญ่ ไส้น้อย อาหารใหม่ อาหารเก่า น้ำบี น้ำเสลด น้ำหนอง น้ำเลือด น้ำเหือ น้ำมันขุ่น น้ำตา น้ำมันแหลว น้ำลาย น้ำมูก น้ำไขข้อ น้ำมูตร ย่อมพิจารณาเห็นโดยความเป็นของบ่งามในกายนี้ ด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์ นี้เฮาเรียกว่า อสุภสัญญา อานนท์ ก็อทีนวสัญญาเป็นอย่างใด อานนท์ ภิกขุในกรณีนี้ ไปแล้วสู่ป่า สู่โคนไม้ห่มไม้ หรือสู่เฮือนว่าง ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า กายนี้มีทุกข์มาก มีทุกข์หลาย มีโทษหลาย เพราะฉะนั้น อาพาธต่างๆ จึงเกิดขึ้นในกายนี้ คือโรคตา โรคหู โรคดัง โรคลิ้น โรคกาย โรคหัว โรคที่ใบหู โรคปาก โรคแข้ว โรคไอ โรคหืด โรคไข้หวัด โรคไข้พิษ โรคไข้เสื่องซึม โรคในท้อง โรคลมสลบ โรคท้องบิด โรคจุกเสียด โรคลงฮาก โรคขี้เหื้อน โรคฝี โรคขี้กาก โรคม่องคอ โรคลมบ้าหมู โรคขี้หิดเปื่อย โรคขี้หิดด้าน โรคคุดทะรากหูด โรคละอองบวม โรคอาเจียน ฮาก โลหิต โรค โรคบี โรคเบาหวาน โรคเริม โรคผุพอง โรคริดสีดวง อาพาธมีดีเป็นสมุฏฐาน อาพาธมีเสมหะเป็นสมุฏฐาน อาพาธมีลมเป็นสมุฏฐาน อาพาธมีไขสันนิบาต อาพาธอันเกิดแต่ฤดูแปรปรวน อาพาธอันเกิดแต่การบริหารบ่สม่ำเสมอ อาพาธอันเกิดแต่ความเพียรเกินกำลัง อาพาธอันเกิดแต่วิบากของกรรม ความหนาว ความร้อน ความหิว ความกระหาย ปวดอุจจาระ ปวดปัสสาวะ ย่อมพิจารณาเห็นโดยความเป็นโทษในกายนี้ ด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์ นี้เฮาเรียกว่า อทินวสัญญา อานนท์ ก็ปาหนะสัญญาเป็นอย่างใด อานนท์ ภิกขุในกรณีนี้ ย่อมบ่ยินดี ย่อมละ ย่อมบรรเทา ย่อมทำให้หมดสิ้นไป ย่อมทำให้ถึงความบ่มีซึ่งความซึ่งกามวิตก ย่อมทำให้ถึงความบ่มีซึ่งกามวิตก อันเกิดขึ้นแล้ว ย่อมบ่ยินดี ย่อมละ ย่อมบรรเทา ย่อมทำให้หมดสิ้นไป ย่อมทำให้ถึงความบ่มีซึ่งพยาบาทวิตก อันเกิดขึ้นแล้ว ย่อมบ่ยินดี ย่อมละ ย่อมบรรเทา ย่อมทำให้หมดสิ้นไป ย่อมทำ ย่อมให้ถึงความบ่มีซึ่งวิหิงสาวิตก อันเกิดขึ้นแล้ว ย่อมบ่ยินดี ย่อมละ ย่อมบรรเทา ย่อมทำให้หมดสิ้นไป ย่อมให้ถึงความบ่มีซึ่งอกุศลธรรมทั้งหลาย อันชั่วช้าอันเกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นแล้ว อานนท์ นี้เฮาเรียกว่า ปหานสัญญา อานนท์ ก็วิราคะสัญญาเป็นอย่างใด อานนท์ ภิกขุในกรณีนี้ไปสู่ป่า สู่โคนไม้ หรือสู่เฮือนว่าง ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า นั่นสงบ นั่นประณีต นั่นคือธรรมที่เป็นสงบระงับ แห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สละคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความคลายกำหนัด เป็นนิพพาน อานนท์ นี้เฮาเรียกว่าวิราคะสัญญา อานนท์ ก็นิโรธสัญญาเป็นอย่างใด อานนท์ ภิกขุในกรณีนี้ ไปสู่ป่า สู่โคนไม้ หรือสู่เฮือนว่าง ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า นั่นสงบ นั่นประณีต นั่นคือธรรมที่เป็นสงบระงับ แห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สละคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความดับ เป็นนิพพาน อานนท์ นี้เรียกว่านิโรธสัญญา อานนท์ ก็สัพพะโลเก อนะภิรตสัญญาเป็นอย่างใด อานนท์ ภิกขุในกรณีนี้ละอุปาทานในโลก อันเป็นเหตุในการตั้งมั่น ในการถือมั่น และเป็นอนุสัย ความเคยชินแห่งจิต เจ้าย่อมงดเว้นบ่ถือมั่น อานนท์ นี้เรียกว่าสัพพะโลเก อนะภิรตสัญญา อานนท์ ก็สัพพะสังขาเรสุอนิจจสัญญาเป็นอย่างไร อานนท์ ภิกขุในกรณีนี้ ย่อมอึดอัด ย่อมละอา ย่อมเกียดชังต่อสังขารทั้งปวง อานนท์ นี้เรียกว่า สัพพะสังขาเรสุอนิจจสัญญา อานนท์ ก็อานาปานสติ เป็นอย่างไร อานนท์ ภิกขุในกรณีนี้ ไปสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เฮือนว่าง นั่นคู่นั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า เจ้านั้นมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้แจ้งว่าเฮาหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเฮาหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้แจ้งว่าเฮาหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าเฮาหายใจออกสั้น เจ้าย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเฮาเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจเข้า ว่าเฮาเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจออก เจ้าย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเฮาเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับอยู่ หายใจเข้า ว่าเฮาเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับอยู่ หายใจออก เจ้าย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเฮาเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติหายใจเข้า ว่าเฮาเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติหายใจออก เจ้าย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเฮาเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจเข้า ว่าเฮาเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจออก เจ้าย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเฮาเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจเข้า ว่าเฮาเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจออก เจ้ายอมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เฮาเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้ระงับอยู่หายใจเข้า ว่าเฮาเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้ระงับอยู่หายใจออก เจ้ายอมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เฮาเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต หายใจเข้า ว่าเฮาเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจออก เจ้ายอมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เฮาเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งอยู่หายใจเข้า ว่าเฮาเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งอยู่หายใจออก เจ้ายอมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เฮาเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่หายใจเข้า ว่าเฮาเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่หายใจออก เจ้ายอมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เฮาเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจเข้า ว่าเฮาเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจออก เจ้ายอมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเฮาเป็นผู้เห็นซึ่งความบ่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจเข้า ว่าเฮาเป็นผู้เห็นซึ่งความบ่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจออก เจ้ายอมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เฮาเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคายอยู่เป็นประจำหายใจเข้า ว่าเฮาเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคายอยู่เป็นประจำหายใจออก เจ้ายอมยอมทำการฝึกหัด เจ้ายอมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเฮาเป็นผู้เห็นซึ่งความดับบ่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจเข้า ว่าเฮาเป็นผู้เห็นซึ่งความดับบ่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจออก เจ้ายอมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เฮาเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจเข้า ว่าเฮาเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจออก อานนท์ นี้เรียกว่า อานาปานสติ อานนท์ ถ้าเจ้าเพิ่งเข้าไปหา ครูบา คิริมานนท์แล้ว กล่าวสัญญาสิบประการ นี้แก่เจ้า ข้อที่อาพาธเจ้า ข้อที่อาพาธของภิกขุของครูบาคิริมานนท์จะเพิ่งละสงบระงับไป เพราะได้ฟังสัญญาสิบประการนี้ นั่นเป็นฐานะที่จะมีได้ ลำดับนั้นแล ท่านพระอานนท์ได้เฮียนสัญญาสิบประการนี้ ในสำนักของพระผู้มีพระภาคแล้ว ได้เข้าไปหาท่านพระคิริมานนท์ยังที่อยู่ คันแล้วได้กล่าวสัญญาสิบประการแก่ท่าน คูบา พระคิริมานนท์ครั้งนั้นแล อาพาธนั้น อาพาธนั้นของท่านพระคิริมานนท์ระงับ สงบระงับโดยพลัน พอได้ฟังสัญญาสิบประการนี้ ท่านพระคิริมานนท์ คูบาคิริมานนท์หาย จากอาพาธนั้น ก็แลอาพาธนั้นเป็นโรคอันท่านพระคิริมานนท์ละได้แล้วด้วยประการอย่างนี้ คือว่า ครูบาคิริมานนท์ในครั้งพุทธกาลเจ็บป่วยนักเจ็บป่วยโซแห้ง พระอานนท์ก็ตั้งใจเฮียนท่องจมสัญญาสิบประการเหล่านี้ ให้ได้ ในเมื่อพระอานนท์ท่องจมได้แล้วก็ไปแสดงไป ไปเว้าไปเล่าไปสาธยาย ให้ครูบาคิริมานนท์ฟัง ต่อหน้าของเพิ่นแบบนี้เพิ่นก็ยังปวดยังเจ็บยังนอนโอยโอยอยู่เตียง แต่ว่าเจ็บไข้ของเราก็ เบาบางหรือว่าหายไปในที่สุด อันนี้ด้วยเดชเดชะที่ว่าพระอานนท์ตั้งใจเล่าพระธรรมให้พระให้ครูบาคิริมานนท์ฟัง แบบนี้ อันนี้คือการปิ้นปัวแบบ เทคนิคในครั้งพุทธกาล การปิ้นปัวโรคภัยต่างๆโรคไข้เจ็บบ่สบายต่างๆอาพาธต่างๆ จะระงับได้ด้วยการ เอาธรรมะไปแสดงจังซี่สาธุสาธุ